กับบ่าวเฝ้า สิบน้ำพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บเลย ตายอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่กับทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้มาพบกับพ่อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาพาแซ่บนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะครับพาพี่น้องมากิน เอ่อตำทะเลตำหมึกสายกับกุ้งสด โอ้กุ้งสดพี่น้องเลยปลาหมึกมา หมึกตัวงามนะครับพอดีคำเลยผักกะ คือเก่าเนาะกับมื้อนี้ก็มีเอ่อ แครอทนะครับเนาะมีแครอทแล้วก็มีหัวหอมนี่สลัด ทำนี่แล้วครับ เอาบ่ต้องว่าหลายพี่น้อง คิดฮอดคือเอาล่ะครับคิดฮอดสู่ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ขาเชื่อกันพี่น้องเอ้ย โบกเดียวนะครับ <laughs> เอา บ่ต้องว่าหลายพี่น้องเอ้ย ขาเชื่อ เอ้ย เอามาแซ่บๆน้ำกันครับ กับบ่าวเฝ้า สิบน้ำพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บเลย ตายอ่ะ อืม อืม เสียงไก่ตอกอืม เสียงไก่ อืม เอาพี่น้องเลย ลงทะเลครับพี่น้องเนี่ย งัวเป็นโรคหลายครับงัว บ่ทันกล้าไปนะครับ อืม โอ้ย แซ่บ ผักหลายครับ อืม บรรยากาศหลังบ้านนี่ก็พี่น้องเอ้ย คำคำ อืม <coughs> โอ้ บ่ทานสอนเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือ อืม ปลาหมึก หมึกสาย อืม อืม หอม อืม อืม มันหวาน กินกับหอมห้องตะหวานเลยพี่น้อง หวานก่อน อืม หอม อืม อืม หวานเขาแล้วไปเนาะพี่น้อง อืมมึงตัวปลาหมึกมา บักใหญ่เลยครับ อืม อืม โอ้ย ยำสองสามเที่ยกัน <coughs> อื่นอื่นเลย อืมมันหวานเพื่อนหอมนะ อืม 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 ปลา อืมตัวกุ้งไหม โอ้เสียงไก่ อืม แซ่บไหม ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะอยากเห็น เฮ็ดเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาไว้นะครับใต้คลิปเลย สิได้ส่งให้ทางเชฟเพิ่นไปพิจารณานะครับเนาะ อืมตัวปลาหมึกมา อืม มันนิ่มๆจังเลยหรอก ปลาหมึกนี่เราไปลวกไปลวกด่วนบ่ได้นะครับอันนี้ยาว โอ้ วาซาบิเริ่มทำงานเลยพี่น้องเอ้ย ออกดังห่วยๆหรอ อืม อืม นี่คือบ่เคยได้ยินเสียงไก่บ่ อืมพักกับว่าหน่อย อืม จำน้ำครบจิบมากันพี่น้องเอ้ย อืม เอาเว้ย อืม ได้การเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืม อย่าลืมนะครับเด้อฝาก กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ มื้อนี้ฉลอง สติกเกอร์ ช่องใหม่นะพี่น้องเด้อ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ช่อง YouTube ใหม่นะครับฉลอง อืม อืม โอ้ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งในฝนตกเนี่ยแหละเนาะ อืม อืม จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยจนได้ดูดนิ้ว เอา หมดแล้วบ่ อ๋อก็สิขอจากลาพี่น้องไปแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากกดติดตามนะครับ อ่ากด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับทั้งช่องทาง YouTube และเพจนะครับเนาะ จ่าชาติทุ่งลาพาแซ่บนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัย สำหรับ พี่น้องไว้ณโอกาสนี้นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับฮ้อน